สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง GK กัจจัง วันนี้เราอยู่บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ก็มีพี่ๆมาเตะ อันนี้เป็น EP ที่ 2สำหรับฝึกหมูให้บินได้นะครับผมเนาะ เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บในรายการวันหยุดชิลที่ผ่านมานะครับผม ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับผม อุ้ยบอลมาบอลมา อ่ะเจ้า
ครับผม
ครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมชื่อโบ๊ทครับ
อายุเท่าไหร่ครับพี่
อายุปีนี้23แล้วครับ
23นะครับผมเห็นมาเตะตอนเย็นทุกวันเลยเตะคนเดียวมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
มาตั้งแต่ปกติก็มา5 โมงครับ
5 โมงเห็นเนี่ยเห็นเตะคนเดียวทุกวันเลยขยันมากทำไมถึงมาทุกวันครับผม
มาเตะเพราะว่าออกกำลังกายครับเพราะชอบด้วย
ชอบในฟุตบอลด้วยนะครับผมเนาะยังไงเดี๋ยววันนี้พี่เป็นขออนุญาตให้พี่ยิงผมนะผมเนาะ
ได้
เอาเต็มข้อเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
Okay. Nice.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับ EP ที่2 เหนื่อย ฝึกหมูให้บินได้นะครับจอพรุ่งนี้ก็แข่งปิดฤดูกาลผมจะไปชูถ้วยได้แหละทุกคนไว้เจอกัน